สวัสดีค่ะวันอันนี้ก็เป็นของขวัญนะคะ จากคุณแม่มะลินะคะ ท่านเมตตา เป็นเค้กหน้าทุเรียนนะคะ แล้วก็ทุเรียนนะคะ นี่เลย นี่ก็ทุเรียนนะคะหนึ่งพันคะแนน ท่านอยากจะให้พี่มอสได้กินทุเรียนนะคะ นี่ก็เป็นเค้กหน้าทุเรียนเลยค่ะ พี่มอสวันนี้พี่มอสของเราอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูพี่มอสกินทุเรียนพร้อม ๆ กันนะคะ ว่าเค้กกับทุเรียนพี่มอสจะเลือกอันไหนก่อน เดี๋ยวไปดูกันพร้อม ๆนะคะเค้กใส่แบบกะละมังแล้วก็ทุเรียน มอสได้กลิ่นอะไรฮะได้กลิ่นอะไรไหมนี่ ได้กลิ่นอะไร โอ๊ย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 กินไหมนี่กินไหมขอบคุณครับแม่มะลิขอบคุณครับแม่มะลิดังๆลูกขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับดังๆก่อนขอบคุณแม่มะลิครับกลิ่นหอมฉุยเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยมือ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 ดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อนกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรหอมหอมกลิ่นอะไรหอมหอมกลิ่นอะไรเอ่ยขอบคุณก่อนโอ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวนะคะเอาเอามาดูกันค่ะว่าพี่มดระหว่างระหว่างเค้กทุเรียนกับทุเรียน ดูพี่มดเขาจะแบบว่าได้กลิ่นครับก่อนครับสวยสวยก่อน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 อ๋อเดี๋ยวนะใจเย็นพี่มดพี่มดลอกเค้กก่อนเลยโอ้ยโอ้ยสลัดเค้กอีกโอ้ยขอหยิบทุเรียนตลกตลกตลกหุยอร่อยมากเลยคุณแม่ อร่อยอร่อย แล้วเค้กเป็นไงพี่มดฮะจับไปแล้วมันเละเละเค้กเป็นยังไงฮะจับแล้วมันเละตอนแรกลอกเค้กก่อนค่ะคุณแม่มารีขาดูพี่มดเป็นยังไงเค้กมันเป็นยังไงพี่มดโอ๊ย
ไม่แตะ
โอ๊ยโอ๊ยดูดมดมดมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาสุดท้ายก็กิน
<laughs>
อะไรดีวะอร่อยไหมพี่มดโอ้ยโอ้ยความความกะละมังเค้กเค้กเค้ก
เรืออะไรเลย
หยุดหยุดเลย
แม่ แม่
ลีลา
ว้า
ลีลาลีลา
สุดท้ายก็เละเหมือนเดิม
<laughs> พี่มอสบอกว่าอะไรเนี่ยน้ำ
ว้า
เอาอะไรมาให้ผมเล่นเนี่ย เออกระจงกระจาดเอาเทกระจาดเลยพี่มอส โอ้ยตายแล้วแม่ไม่กินค่ะไม่กินเค้ก
ชิมนิดนึง
อ้าน้ำ <laughs> ไม่กินไม่กินโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเละเละอะไรเละตุ้มเป๊ะ เป่าทิ้งใช่ค่ะคุณแม่มะลิไม่กินค่ะไม่กิน ไม่เอาเค้ก เต็มมือเลยโอ้ยอะไรเละเละเนี่ย <laughs> พี่น้ำรีบวิ่งเลย โอ้ยอะไรเละเละพี่น้ำพี่น้ำ <laughs> แอะ ทิ้งเลย ทิ้งเลย <laughs> อารมณ์เสียอารมณ์เสีย มีน้ำโหมีน้ำโห อะไรเอ่ยโอ้ยโอ้ยยังจะยังจะ โอ้ยยังสงสัย อะไรเนี่ยเละเละอะไรเนี่ยอ่ะยังสงสัย เสียดายเค้กค่ะพี่มอส ไม่กินค่ะแม่ดา อ้าวพี่มอส
งอนแล้ว
พี่มอสไม่กินเค้ก งอน งอนแล้ว ทำไมหันหน้าอะไรอย่างนั้น ว้า <laughs> เป่าเป่าออกจากมือด้วยโอ้ยอะไรติดมือเนี่ย อะไรติดมือผมเนี่ยคุณแม่เล่นโยนอ้อยเป็นมัดเลยอารมณ์เสีย
อืม
<laughs> อารมณ์เสียเลยพี่มอสนางระวังมาอีกแล้ว อารมณ์เสียเลย ไม่กินค่ะคุณแม่มะลิพี่มอสไม่กินเค้กกินแต่ทุเรียน อะไรเละๆนะคะยังสงสัยอยู่อะไรติดมือ อะไรติดมือพี่มอสยังสงสัย ยังมีการ ยังมีไปดมดูอีกค่ะว่าอะไรเนาะเละๆ ตอนนี้พี่มอสก็จัดการเค้กกับทุเรียนหมดแล้วค่ะอารมณ์ไม่ดี ทุเรียนกับเค้กนี้พี่มอสเขาชอบทุเรียนนะคะแล้วก็เค้กนี้รู้สึกว่าตอนแรกก็ก็จับจับเค้กนะคะเอาเอาจับเค้กก่อนเลยนะคะมือไปจับเค้กก่อนเลย ทีนี้เค้กนี่ ไปติดงวงค่ะ มอสก็เลยสลัดเค้กนะคะออกจากงวง แล้วก็ <laughs> หันไปหันไปล่อทุเรียนนะคะทุเรียนหมดเลย พอกินทุเรียนเสร็จนะคะลมไม่ดี น่าจะแบบว่าโอ้ยทำไมอร่อยขนาดนี้นะคะขออีกขออีกนะคะ มัดอ้อยลอยมาหาแม่ควานนะคะเป็นมัดมัดเลยนะคะพี่มดโยน เอาอีกแล้วค่ะพูดปุ๊บเอาเลยเอาเลย นี่เลยค่ะนิสัยของพี่มดนะคะเวลาเขาอยากจะกินเขาก็จะโยนแล้วก็ดึงโซ่นะคะเพื่อเพื่อให้แม่ควานหา หาอาหารให้กิน วันนี้ก็มาดูคลิปนะคะพี่มดกินทุเรียนกับเค้กค่ะลองใจพี่มดดูว่าเค้กกับทุเรียนพี่มดชอบอันไหนนะคะปรากฏว่า ชอบทุเรียนค่ะ <laughs> เค้กนี้รู้สึกว่าอาจจะไม่ชอบเอาเสียเลย ตลกค่ะวันนี้พี่มดตลกมากตลกมากตลกมากเลย เอาเอาเอา จัดการเค้กหมดแล้วทำไงพี่มด ก็ วันนี้นะคะมาดูพี่มดกินเค้กกับทุเรียนกันค่ะแม่ควานก็จะขอนะคะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะกดติดตามให้กับพลายมอส ควาญหญิงด้วยนะคะช่องเล็กๆนะคะติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับพลายมอส ควาญหญิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ